สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ ช่อง Moto Beast นะครับ วันนี้เดี๋ยว ลูกชายคนโตไปขับหน่อยฮะ แม่งจอดมา 2-3 อาทิตย์แล้ว เดี๋ยวจะพังซะก่อนฮะ ไม่ได้ขี่เลย อากาศกำลังร้อนกำลังดีเลย วอร์มแป๊บนึง โอเคไปกัน โหไม่ได้ขี่อย่างนานเลยจำไม่ได้แล้ว จำ feel ไม่ได้เลย ไม่ได้ขี่นานเกิน เสียงยังลั่นเหมือนเดิม วันนี้ภาพน่าจะชัดเลยนะครับ แสงดีมากวันนี้ภาพจากกล้องผมว่าน่าจะสวยเลย ไปแล้วนะ ตดปุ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 ดเลย เดี๋ยวผมวิ่งไปแถวสยามแล้วกัน ไปนั่งเคลียร์งานหน่อยฮะ อยู่บ้านมันร้อนต้องไปหาแอร์เย็นๆนะ โอ้โห โอ้โหตูดลอยตูดลอย ปรับโช้คเป็นแข็งดีกว่าขึ้นแรงไปเมื่อกี้ ต้องงี้ต้องงี้ ล้อลอย traction ขึ้นเลย ไม่ทันครับ รถคันนี้ผมจูนมาเป็น ตอนขึ้นไดโน่จูนอ่ะจูนเป็น E น้ำมัน E20 นะครับ แต่ว่าตอนหลังเนี่ยผมเติมแต่ไอโซฮอล์95ตลอดเลยก็เลยคิดว่า เดี๋ยวจะเอาไปปรับจูนอีกครั้งหนึ่งอ่ะจูนกลับเป็นใช้โซฮอล์95เพราะว่า มันจะประหยัดน้ำมันมากขึ้นครับเวลาที่เราจูนรถเป็น E20 เนี่ยมันจูนเพื่อให้ได้แรงม้ามากขึ้นกว่าเดิมอีกหน่อยหนึ่งส่วนใหญ่ก็คือน้ำมัน E20 มันต้องจ่ายน้ำมันหนากว่า โซฮอล์95ปกตินะครับก็เลยอาจจะกินน้ำมันเพิ่มขึ้นมาสัก 10-15% อะไรเงี้ยอยู่ที่สำนักจูนผมว่าจะไปจูนกลับอยู่เพราะว่า มันจะแรงกว่ากันแบบม้า3 4 5ตัวมันไม่ผลหรอกครับผมใช้รถในเมืองอ่ะมันยังไงมันก็ไม่ได้ใช้ฮะแต่ว่าไปจูนกลับให้มันประหยัดขึ้นดีน่าจะดีกว่านะเดี๋ยวจะไปลองดู แล้วมันดีขึ้นยังไงหรือแย่ลงยังไงเดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังกันอีกทีนะครับ แล้วช่วงนี้เป็นช่วงหยุดยาว4วันนะครับเพื่อนๆที่ขี่มอเตอร์ไซค์นี่ไปออกทริปกันไหนอะออกทริปที่ไหนกัน ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยครับ ผมว่าในกรุงเทพมันก็รถติดนะแต่มันไม่ค่อยมีมอเตอร์ไซค์ออกมาวิ่งเลยอะ มันดูเงียบเหงาเหมือนกัน โอ้ยมันลื่นเหมือนกันได้เนี่ย ไม่ต้องรีบเข้าก็ได้พี่มันได้หลายเลน เดี๋ยวน้ำมันบูดนะต้องขี่หน่อย จี๊ดจ๊าดเหมือนเดิม เบรก โอ้ ดึงชิบหาย รถติดไม่บอกไม่กล่าวกูเลย ไปลูกพี่ วิธีขับรถในรถติดๆยังไงให้สบายนะครับเทคนิคมันก็คือ เราใช้คลัตช์ฮะ ใช้คลัตช์ช่วย อย่าเอาเท้าลงเวลาขับเอาเท้าลงแล้วมันจะเหนื่อย พยายามเอาเท้าไว้อยู่บนรถไปใช้เบรกหลัง เบรกหน้าอะไรเงี้ยประคองประคองไป แล้วก็เลียคลัตช์ไป ความเร็วต่ำก็เลียคลัตช์เอาครับสบาย อันนี้ไม่ได้อันนี้ต้องผมพอดีผมต้องโยกนอกขาลง จะได้สบายๆฮะ เอาขาลงมันเหนื่อยนะมันต้องยันรถ โอ้ยใจเย็น ขอไปหน่อยนะครับ ปืดปืดปืด ฮึบ เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยโล่งดี ยาวไป ยกไหนอึ๊บ เบรก พี่สวิฟอย่าบังดีครับหมอจะเปลี่ยนเลนเข้าใจให้อภัยได้ ไปแล้วนะครับ ตดนะครับเนี่ย โอ้ยอย่าเพิ่งขอแซงกัน หลังๆไม่ค่อยได้ใช้ Quick Shift เลยผมรู้สึกว่า ใช้คลัตช์เปลี่ยนเกียร์มันก็เพลินไปอีกแบบ โอ้ ยกด้วย เอียงโหด ไม่งั้นรถใหญ่มายก ไอ้รถทัวริงมายก โอ้ ติดโคตรไปไงวันเนี้ย
ขอความกรุณาโปรดรอ
เด็กๆมาทำอะไรกันนี่ ยังไงคลิปนี้ก็ดูเพลินๆนะครับลาไปก่อนเพื่อนๆ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวมาอัปเดตกันใหม่สวัสดีครับ